คนจนจน กลายเป็นคน
สวัสดีทุกคนค่ะสวัสดีทุกคนทั่วโลกค่ะ
ขอให้บุญหนุนช่วยชีวิตปลอดภัย
จงอย่าเจ็บอย่า
ป่วยสิ้นไร้โลกาชาตินี้ชาติหน้า ตลอดไป ใครทำการขายให้ขายดีขายดี หากใครเป็นหนี้ ขอให้หมดเร็วไว หากว่าใครคิดเงิน ขอให้จงได้เงิน หากใครคิดทอง ขอให้ทองเต็มให้หากว่าท่านนอนหลับขอให้จงฝันดีตื่นมาอีกทีขอให้ชีวิตจงสดใส ขออวยพรกันแห่ทุกๆคน จงผ่านพ้นทุกวิกฤตใดๆจงมองโลกในแง่ดีเข้าไว้ เดี๋ยวอะไรมันก็ดีดี
สวัสดีทุกคนทั่วโลกนะคะมาเจอกับคุณนกนะคะที่หน้าเพจอีกแล้ว
รวยปังปังปังดังเปรียงเปรียงเปรียงตามด้วยชื่อเสียงก้องไกลทุกที่
ตื่นเช้ามานะคะเบิกบานให้มากๆเนาะ
จะทำอะไรให้สำเร็จทุกทีใครที่อยู่ตรงนี้ ขอให้รวยปังปัง
อวยพรให้ทุกคนนี้ค่ะโชคดีนะคะ
ขอให้ดังเปรียงเปร
รวยเฮงๆรวยปังๆค่ะ
ียง ขอให้มีชื่อเสียง
มีชื่อเสียงเพื่อช่วยคนนะคะให้
ขึ้นไป ขอให้คนจนจน กลายเป็นคนรวย ขอให้บุญหนุนช่วยชีวิตปลอดภัยจงอย่าเจ็บอย่าป่วยสิ้นไร้โลกาชาตินี้ชาติหน้า ตลอดไป
สวัสดีนะคะต่างประเทศด้วยนะสบายดีสปป.ลาวสวัสดีกัมพูชาสวัสดีสวีเดนสวัสดีเนเธอร์แลนด์สวัสดีสวิตเซอร์แลนด์สวัสดีเยอรมนีนะคะอิตาลีกรุงโรมต่างๆทีมงานคุณนกทั่วโลกเลย ทีมงานต่างประเทศเยอะมากนะคะช่วงนี้มาเช้า <laughs> เราจะไปทำธุระนะคะแล้วก็จะไปทำบุญแล้วก็ไปส่งของนะโอ้เยอะแยะมากเลยภารกิจเยอะจริงๆนะคะตื่นเต้นมากพวกคุณรู้สึกไหมคุณนกนะตื่นนอนขึ้นมาตื่นเต้นหนักๆตื่นเต้นโคตรๆเลยสวัสดีโซเฟียนี่ค่ะทีมงานสาวมุสลิมคนสวยของคุณนกค่ะ
ดังเปรียงเปรียงเปรียงตามด้วยชื่อเสียงก้องไกลทุกที่
สวยรวยดังเปี้ยงค่ะคุณขาวันนี้ใครที่ดูคลิปนี้โคตรโชคดีค่ะทิ้งอดีตให้ไวแล้วอนาคตใหม่มาแล้วค่ะคุณขาอนาคตใหม่กำลังมามันมาแล้ว ตอนนี้นะตื่นเต้นทุกอนูเซลล์ตื่นเต้นทุกอนูรูขุมขนนั่นเองนะคะนอนก็แบบแทบจะไม่หลับนะคะตื่นเต้นกับชีวิตใหม่นะตื่นเต้นกับสิ่งดีๆที่มันจะเข้ามามากมายจริงๆใครดูคลิปนี้โคตรโชคดีนะคะสวัสดีอังกฤษสวัสดีสวีเดนด้วย <laughs> ทีมงานต่างประเทศคุณนกเยอะมากนะคะ <coughs> ขอให้รวยๆสวัสดีชาว YouTube ทุกคนเลยนะสัญญาณชัดดีโอเคไปต่อนะคะตอนนี้ก็ฝนอวยพรนะคะฝนตกนะคะอวยพรให้กับคุณนกมากเลยนะคะฝนตกนี่บอกเลยว่าคือเงินทั้งนั้นเลยโชคดีมากๆเลยเรานะคะตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยควรจะเบิกบานอารมณ์ดียิ้มให้กับตัวเองนะบอกรักตัวเองขอบคุณตัวเองตื่นเช้าขึ้นมานี่เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะช่ว
ข้ามไม่ได้
งเช้าๆเนี่ยสำคัญ
พี่เขาจะช่วยไหม
ช่วงเช้าๆนี่สำคัญมากเราควรจะโปรแกรมตัวเองด้านดีเราควรจะพูดกับตัวเองด้านดีๆนะคะพูดกับตัวเองสิ่งดีๆคิดแต่ถึงสิ่งที่มันดีๆเพราะช่วงเช้าๆเนี่ยเป็นช่วงที่จักรวาลนี่คะเขาสนับสนุนเรามากๆเลยถ้าเช้าขึ้นมานี่คุณอารมณ์ดีคุณเบิกบานทั้งวันคุณจะโชคดีคุณจะเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตคนค่ะช่วงนี้หลายคนก็ทำงานไปนะคะคุณนกนะคะก็แบบไม่ได้ทำงานแล้วก็เป็นอิสระแล้วนะคะก็แบบว่าอยากไปเที่ยวตอนไหนก็ได้ไปแล้วนะคะเรียกว่าอิสรภาพแห่งชีวิตการเงินการงานความรักสุขภาพความสุขด้านจิตใจแล้วก็การแบ่งปันคืนสู่สังคมนะเราเป็นผู้เลือกนะคะเราแค่ตัดสินใจสำเร็จนั่นเองนะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่เราปรารถนามันก็มากองอยู่ตรงหน้าค่ะเรามีหน้าที่บวกค่ะแล้วก็เบิกบานสร้างผลลัพธ์ต่อไปโอเคไหมคะวันนี้นะคะ28วันทุ่มเทให้รวยโปรแกรมนี้มาถึงวันที่15แล้วนะคะเมื่อไหร่ที่คุณทิ้งอดีตเมื่อไหร่ที่คุณเริ่มต้นชีวิตใหม่คุณรู้ไหมสิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณค่ะอนาคตใหม่ที่ใช้อะไรกว่าเดิมกำลังถาโถมเข้ามามากมายมหาศาลจริงๆค่ะคุณนกตื่นเต้นกับชีวิตใหม่ค่ะเมื่อไหร่ที่คุณตื่นเต้นด้านดีตื่นเต้นกับสิ่งดีๆตื่นเต้นกับของขวัญชิ้นใหญ่ตื่นเต้นกับทุกสิ่งทุกอย่างรู้สึกตื่นเต้นรู้สึกแบบโอ้โหกระตู้หูเบิกบานบริกรีในอารมณ์ค่ะนั่นแหละปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นกับคุณค่ะสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณมากมายเลยจริงๆเมื่อวานนี้นะคะเราได้พูดถึงว่าเมื่อเวลาที่เราเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงชีวิตเนี่ยเราต้องเจอเหตุการณ์ต่างๆเข้ามาทดสอบนะคะหัวใจเรามีเหตุการณ์สถานการณ์เข้ามารุมเราบ้างเมื่อเราก้าวข้ามผ่านมันได้ค่ะเมื่อเราแบบว่า จะเปลี่ยนแปลงชีวิตเนาะก็จะมีคนแบบมาพูดให้เราทำให้เราเขวทำให้เราไปต่อไม่ได้ต่างๆอาจจะคนที่เรารักครอบครัวเราแฟนเราอาจจะไม่เข้าใจเมื่อคุณก้าวข้ามผ่านมันได้นะคะคุณจะได้ของขวัญชิ้นใหญ่มากๆเลยจักรวาลเขาจะถาโถมในสิ่งที่คุณปรารถนาให้แต่ถ้าคุณก้าวไม่ผ่านอะทำไงคะคุณก็ต้องวนเวียนนะคะวนเวียนอยู่กับความทุกข์วนเวียนอยู่กับเหตุการณ์เดิมๆนั่นแหละนะปีที่แล้วเป็นแบบไหนปีนี้ก็ยังเป็นแบบนั้นอีกคุณนกนะคะได้ไปล่วงรู้ความลับจักรวาลมานะคะต้องพูดถึงก่อนนิดนึงครูสิตานะคะจากอดีตคนที่ติดลบ10 ล้านเหลือเงินติดตัวเพียงแค่20 บาทครูสิตาก้าวขึ้นนะนำพาธุรกิจ7 เดือน100 ล้านจากที่เปลี่ยนแปลงที่อารมณ์และความรู้สึกไม่ได้เปลี่ยนใครเลยนะคะไม่ได้เปลี่ยนแบบ ใครต้องมาทำกับฉันไม่ครูสิตาเริ่มต้นจากการเปลี่ยนอารมณ์ตัวเองก่อนเริ่มต้นจากการอนุญาตตัวเองให้มีความสุขก่อน เปลี่ยนตรงนี้ค่ะวิธีคิดพอเราเปลี่ยนวิธีคิดปุ๊บอารมณ์และความรู้สึกเรามันก็เปลี่ยนตามค่ะนะเขาเรียกว่านะ อารมณ์และความรู้สึกมันคืออนาคตไหมใช่ไหมเรารู้ว่าเราสามารถกำหนดอนาคตใหม่ได้เนี่ยเราก็แค่กำหนดปัจจุบันเนี่ยปัจจุบันขณะตรงเนี้ยให้มันรู้สึกดียิ่งคุณรู้สึกดีมากเท่าไหร่อนาคตมันก็โคตรดีเท่านั้นแหละชีวิตเราเราเป็นคนกำหนดเราคือคนเลือกเราไม่ใช่ผู้ถูกเลือกค่ะคุณนกพอรู้แบบนี้อ๋อฉันเกิดมาฉันกำหนดชะตาชีวิตของฉันเองไม่ต้องให้หมอดูคนไหนมาดูดวงค่ะไม่ต้องให้ใครมากำหนดมาขีดเส้นชะตาชีวิตค่ะเราคือคนกำหนดชะตาชีวิตของเราเองฉะนั้นคนที่กำหนดคือตัวเราล้วนๆค่ะคืออารมณ์อารมณ์คืออนาคตอารมณ์คือตัว ทำนายโชคชะตาเลยค่ะอารมณ์และความรู้สึกของคุณอะสวัสดีเมอร์เมริสเนี่ย super VIP ผู้นำหลักแสนนะคะคนต่อไปของคุณนกสวยนะคะอู้ตื่นเต้นตื่นเต้นหนักมากบอกเลยว่าคุณนกนะพอเราทิ้งอดีตปุ๊บพอเราปลดโซ่ตรวนพันธนาการต่างๆคุณนกอนุญาตตัวเองมีความสุขนะคะก้าวข้ามผ่านปัญหาและอุปสรรคของขวัญมันมาคือคุณนกเป็นนักเรียนรู้แล้วก็ลงมือทำนะคะคุณนกเป็นนักเรียนรู้นะคะและลงมือทำ คุณนกมีผลลัพธ์ชัดเจนมากเลยนะคะจากการที่เรียนกับคนสำเร็จครูสิตาคือไอดอลคนสำเร็จคือบุคคลต้นแบบของคุณนกค่ะคุณนกเลือกครูสิตาตั้งแต่แรกค่ะมีครูบาอาจารย์กฎจักรวาลเยอะมากเลยนะคะในประเทศไทยแต่คุณนกเลือกครูสิตาเพราะเป็นครูที่มีผลลัพธ์ชัดเจนจากคนที่จนมากขึ้นมารวยมากเห็นไหมแล้วครูสิตาค่ะไม่คือเขาไม่ได้แบบรวยมาอยู่แล้วอ่ะเขาจนมาก่อนเขาจะเข้าใจนะคะในสิ่งที่เขาเจอมาเจออุปปัญหาอุปสรรคครูสิตาก็ล้มเหลวธุรกิจมาเยอะแต่งงานมาเยอะมีชีวิตที่ไม่ได้พร้อมไม่ได้เพียบพร้อมมาก่อนเขาสามารถถ่ายทอดประสบการณ์ให้กับเราได้คุณนกเข้าไปดูผลลัพธ์ครูค่ะจากที่อยู่ห้องเช่านะครูสิตาขึ้นมาอยู่บ้านเดี่ยวนะบ้านเดี่ยวไม่รู้กี่หลังทุกวันนี้ขึ้นอยู่คฤหาสน์ตอนทุกวันนี้โอ้โหซื้อที่นะคะทำโครงการหมู่บ้านเป็นของตัวเองจากคนที่ตัวเล็กๆ no นิ no name คนเดิมอะจากคนที่ไม่มีชื่อเสียงไม่มีต้นต่อทางสังคมจากผู้หญิงที่ยากจนมาก่อนขึ้นมารวยได้นี่คือของจริงค่ะครูสิตาคือของขวัญชิ้นโบแดงของจักรวาลเป็นหลักฐานของจักรวาลที่ออกมาช่วยผู้คนบนโลกใบนี้นะคะใครที่ฟังครูสิตารู้เรื่องนะคะทุกคนจะเปลี่ยนชีวิตอย่างปาฏิหาริย์อย่างแน่นอนเพราะครูคือปาฏิหาริย์ของทุกคนนั่นเองครูนกนะคะตัดสินใจเรียนกับครูสิตาค่ะเดินตามครูสิตาก๊อปปี้ครูสิตาครูสิตาทำอะไรครูนกทำค่ะครูสิตาออกมาแบ่งปันออกมาให้ออกมาเต้นออกมาบ้าออกมาเบิกบานออกมาขายของครูนกก็ทำค่ะครูให้เปลี่ยนลุคตัวเองครูนกก็เปลี่ยนลุคค่ะออกมาไลฟ์สดแบ่งปันเรื่องราวดีค่ะนี่คือความลับนะจักรวาลให้เราชอบให้เราออกมาให้ ให้ก่อนจึงได้เมื่อคุณนะคะเป็นจิตของผู้ให้ reset จิตเป็นผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่คุณจะเป็นผู้รับที่ยอดเยี่ยมค่ะจักรวาลนะคะยิ่งให้เท่ากับยิ่งได้ให้เท่ากับได้ให้ก่อนนะคุณจะได้แต่ที่ผ่านมาเรามีแต่อยากได้มีแต่อยากเอาอยากเอาอยากได้อยากได้มันผิดมันยิ่งขาดแคลนนะเข้าใจไหมกฎจักรวาลคือกฎธรรมชาติกฎจักรวาลคือกฎเหลือเฟือคือกฎแห่งความมั่งคั่งเหลือเฟือฉะนั้นถ้าคุณเข้าใจแก่นสัจธรรมของธรรมชาติได้ว่าเฮ้ยมันเหลือเฟือมากฉะนั้นคุณลองเป็นผู้ให้ก่อนเราน่ะเหลือเฟืออยู่แล้วค่ะเราน่ะโคตรเหลือเฟือเลยเรามีอากาศที่บริสุทธิ์หายใจ ทุกคนหายใจพร้อมกันแต่อากาศก็ไม่เคยหมดเนี่ยมันคือความเหลือเฟือของจักรวาลจริงไม่จริงน้ำก็เหมือนกันทุกคนก็กินน้ำพร้อมกันกินใช้คนไปเป็นล้านๆคนทั่วโลกแต่น้ำไม่เคยหมดไปจากโลกใบนี้นั่นคือความเหลือเฟือของจักรวาลถ้าคุณเข้าใจสัจธรรมตรงนี้ว่าเฮ้ยมันเหลือเฟือมันเหลือเฟือมันเพียงพอสำหรับเราแล้วก็ผู้คนบนโลกใบนี้คุณจะเข้าใจคำว่ามั่งคั่งเหลือเฟือแล้วคุณจะเข้าใจสัจธรรมของจักรวาลว่าอ๋อยิ่งให้เท่ากับยิ่งได้ยิ่งให้เท่ากับยิ่งได้ค่ะให้อะไรวันนี้คุณตื่นเช้าขึ้นมาคุณบอกรักตัวเองคุณขอบคุณตัวเองหรือยังคุณให้อะไรกับสังคมคุณให้อะไรกับโลกใบนี้คุณพูดจาดีๆกับตัวเองหรือยังคุณบอกรักขอบคุณตัวเองหรือยังคุณให้ตัวเองได้มีความสุขคุณยิ้มให้กับตัวเองหรือยังคุณพูดดีๆกับเพื่อนกับครอบครัวคุณ คุณให้อะไรกับผู้คนหรือว่าตื่นเช้าขึ้นมาอ่านข่าวลบๆแชร์ข่าวลบๆเนี่ยคุณให้หรือคุณให้อะไรอ่ะคุณให้ด้านลบสวัสดีจิราพรนะลูกนะซูเปอร์ VIP ฉะนั้นนะคะเมื่อคุณเป็นผู้ให้ก่อนคุณจะเป็นผู้รับที่ยอดเยี่ยมคุณสิตาจากคนที่ติดลบ10ล้านมีกำไรนะคะกำไรนะคะ100 ล้านใน7เดือนจากการที่คุณสิตาออกมาให้ค่ะจากการที่คุณสิตาทิ้งอดีตทิ้งเรื่องราวลบๆให้หมดแล้วออกมาแบ่งปันช่วยเหลือผู้คนออกมาให้นี่แหละออกมาทำเพจตั้งเพจแล้วก็ออกมาให้คือแม้กระทั่งขายของได้ชิ้นเดียวเนี่ยคุณสิตาก็ออกมาบอกว่าเอ้ยขายยังไงทำไมขายชิ้นนึงก็ยังขายได้นี่คือการให้ไม่ใช่ว่าต้องรอ100 ล้านก่อนนะคะถึงจะออกมาช่วยคนไม่ใช่ค่ะ ความสุขมันไม่ได้อยู่ที่ปลายทางแต่ความสุขมันอยู่ที่ระหว่างทางระหว่างทางที่คุณกำลังจะเดินไปเป้าหมายเนี่ยคุณมีความสุขคุณเสกได้แม้กระทั่งเรื่องเล็กๆน้อยๆค่ะนั่นแหละคือผลลัพธ์ของคุณคุณตื่นรู้คุณแบบคุณเสกแบบนี้ได้นะคุณออกมาช่วยคนค่ะคุณออกมาแบ่งปันว่าเฮ้ยคุณเจอแบบนี้คุณทำแบบนี้แล้วคุณได้อะนั่นแหละคือจิตของผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่ค่ะแล้วจักรวาลจะเข้าใจรับรู้ได้ว่าเฮ้ยคุณคู่ควรกับของขวัญชิ้นใหญ่คุณนกนะคะคือเราตั้งเป้าอ่ะ100 ล้านเนี่ยคุณนกตั้งเป้าเลยช่วยคน100 ล้านคนการช่วยคน100 ล้านคนเนี่ยทำอย่างไรไปทุกช่องทางค่ะวางจิตให้มันใหญ่ขึ้นค่ะอธิษฐานจิตช่วยคนไปทุกกลุ่มค่ะอธิษฐานจิตวางจิตช่วยคนช่วยคนช่วยคน เราไม่ได้แบบมานั่งคาดหวังว่า คนเนี้ยต้องมาทำกับเราไม่เรามีแต่ปรารถนาดีให้ด้วยใจที่บริสุทธิ์ว่าใครที่ได้เห็นคลิปเนี้ยโคตรโชคดีขอให้คลิปที่ครูสิตาเนี่ยโด่งดังไปช่วยคนเราแชร์แบบนี้ค่ะเราอธิษฐานจิตแบบนี้โอเคไหมคุณลองเอาไปทำดูค่ะถ้าจิตของเรามันยิ่งใหญ่มากพอมันจะจูนกับจักรวาลได้ค่ะจักรวาลรับทราบค่ะฟ้ารับรู้ดินรับทราบเมื่อคุณเป็นจิตที่ไม่เคลือบแฝงอย่างอื่นอ่ะเป็นจิตบริสุทธิ์จริงๆคุณจะได้รับสิ่งที่คุณปรารถนามากกว่าที่ขอไวกว่าที่คิดนะคะฉะนั้นเราฝึกได้ค่ะ เราฝึกได้ ในวันที่คุณนกเนี่ยยังทำงานประจำอยู่เนี่ยก็แบบว่าเฮ้ยเราก็แบบปรารถนาแบบนั้นแบบนี้อยากไปเที่ยวบ้างนะคะอยากไปต่างประเทศบ้างแต่เราก็แบบมองไม่ออกว่าเราจะไปต่างประเทศได้อย่างไรเราจะมี100 ล้านได้อย่างไรนะตอนที่ยังเป็นพยาบาลยังทำงานขึ้นเวรอยู่นะคะคุณนกก็คิดโอ้กูจะมี100 ล้านได้ยังไงวะถ้าเรายังทำงานประจำอยู่เราก็คงจะไม่มี100 ล้านเพราะว่าเงินเดือนของเรามันมีเพดานเงินเดือนแล้วก็มันเป็นขั้นบันไดขั้นบันไดถึงเราจะทำเยอะมากแค่ไหนเราก็ได้รับเงินเดือนเท่าเดิมเห็นไหม คุณนกตัดสินใจเลยค่ะอ๋อเรารู้แล้วถ้าเรายังทำงานประจำเหมือนเดิมเราก็คงไม่มีเราละเราก็แค่ตัดสินใจไงเลือกงานที่มันรวยได้เรารู้แล้วว่ายุค 5G เนี่ยยุคนี้งานไหนที่มันรวยได้เราคิดออกค่ะก็คืองานที่มันไม่มีเพดานเงินเดือนงานที่มันรับรายได้ทุกวันค่ะงานธุรกิจออนไลน์นั่นเองนะคุณนกเลือก ก็เราก็ไปดูนะคะต้นแบบของเรานะคะไปดูต้นแบบก็คือไปดูรุ่นพี่นะคุณนกดูครูสิตาค่ะโอ้ครูสิตามีชีวิตที่ดีขึ้นมีผลลัพธ์ทุกวันเลยดูคนสำเร็จค่ะดูครูเอย่าดูครูวิภาพรค่ะโอ้ดูดรแทมมี่เขารวยแล้วเขายังรวยได้อีกเห็นไหมเราทำได้เราก็เก่งเหมือนกันเราก็มีสมองสองมือเราก็สุดอัจฉริยะเหมือนกันเราก็มนุษย์เหมือนกันคุณนกหาเหตุผลด้านดีค่ะมาสนับสนุนเป้าหมายตัวเองค่ะไม่เคยบอกว่าอุ้ยกูจะทำได้ไหมวะอุ้ยเขาเก่งกูไม่เก่งไม่ค่ะอุ้ยเขาสวยกูไม่สวยไม่เลยค่ะคุณนกไม่เคยมองดูถูกตัวเองแบบนั้นค่ะมีแต่ว่าอุ้ยกูเก่งกูทำได้สิมีคนทำได้นั่นไงกูทำได้มีคนทำได้กูทำได้มันรู้สึกตื่นเต้นกับเป้าหมายมันรู้สึกมันเป็นไปได้เพราะมันมีคนทำได้มันมีมนุษย์หน้าไหนทำได้กูทำได้ให้พลังตัวเองอยู่แบบนี้ค่ะทุกอย่างสนับสนุนกูหมดแม้กระทั่งลมพัดฟ้าฝนฝนตกฝนอวยพรกูนั่นไงนกร้องนกก็อวยพรกูนั่นไงหาเหตุผลด้านดีสนับสนุนค่ะไม่มีอะไรเลยที่จะมาแบบหยุดพลังเราได้อะคุณนกไม่ให้คำดูถูกของใครมาทำลายความฝันราคาแพงของคุณนกได้ค่ะเพราะคุณนกนะบอกตัวเองว่ากูไม่ใช่คนธรรมดากูคือผู้ที่ยิ่งใหญ่กูเกิดมาเพื่อสร้างคุณค่าให้กับโลกใบนี้ตั้งแต่ที่คุณนกนะเรียนรู้กฎจักรวาลและพลิกชีวิตขึ้นมาเนี่ยคุณนกไม่เคยมองตัวเองว่าเป็นแค่แมวหรือว่ามองตัวเองว่าเป็นคนธรรมดาเลยนะคุณนกจะเห็นตัวเองว่าฉันเนี่ยคือราชสีห์นะคะคือแบบ คือราชสีห์คือพนางพญาอินทรีนะต่างๆที่แบบ คือมีพลังอำนาจมากเราเห็นศักยภาพในตัวเองว่าเราอ่ะไม่ใช่คนธรรมดาเราคือพระเจ้าในร่างมนุษย์นะเราคือ DNA พระเจ้าในร่างของฉันนะฉันไม่ได้เกิดมาทำงานหนักๆแล้วรอวันตายฉันไม่ได้เกิดมาเพื่อตายแถวบ้านฉันไม่ได้เกิดมาเพื่อใช้กรรมอย่างเดียวกูเกิดมาเพื่อสร้างคุณค่าให้กับโลกใบนี้เราเกิดมาเพื่อเป็นตำนานของตัวกูและโลกใบนี้ค่ะคุณนกให้พลังตัวเองแบบนี้ค่ะมันจึงทำให้คุณนกมีพลังมหัศจรรย์ในตัวเองเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายจริงๆทุกคนเอาไปสร้างได้นะคะพลังแบบนี้ทุกคนมีพลังอยู่ในตัวเองแต่ทุกคนใช้มันไม่ถูกทุกคนกลับเอาพลังของตัวเองให้มันฝ่อให้มันเล็กลงโดยที่ทุกคนไม่เคยชื่นชมไม่เคยบอกรักไม่เคยยกย่องเยินยอ พลังของตัวเอง จริงไหมคุณนกบอกตัวเองเลยค่ะว่าเอ้ยฉันไม่ได้เกิดมาเป็นคนธรรมดานะ ฉันเนี่ยเกิดมาเพื่อยิ่งใหญ่จากนั้นมาค่ะคุณนกมีความฝันที่มันใหญ่มากล่ะมีความฝันที่มันยิ่งใหญ่มากนะลุกขึ้นมานี่ค่ะเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่มาเลยเปลี่ยนอารมณ์และความรู้สึกเปลี่ยนใหม่หมดเลยเปลี่ยนจำแม่งอดีตไม่ได้จำแม่งเขาโคมอเดิมเขาโครงเดิมน่ะไม่ได้เลยเข้าใจปะคือเราจำอดีตไม่ได้จริงคือนกคนเดิมมันตายไปแล้วไงมันเป็นครูนกสวยค่ะมันคือครูนกสวยรวยแสนล้านค่ะมันไม่ใช่หมอนกละมันไม่ใช่นกคนเดิมมันคือนกคนใหม่ค่ะครูนกให้พลังตัวเองแบบนี้ค่ะว่ากูจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปชีวิตกูไม่มีวันตกต่ำอีกแล้วชีวิตกูจะไม่ขึ้นขึ้นขึ้นทะยานฟ้าขึ้นอย่างเดียวกราฟขาขึ้นอย่างเดียวเนี่ยพลังมันจะเกิดขึ้นเมื่อเราให้พลังตัวเองแบบนี้ เราไม่จำเป็นต้องไปขอพลังกับใครเราเป็นคนสร้างเองนะลูกเราเป็นคนสร้างเอง มันค่อนข้างจะเหนือมนุษย์นิดนึงนะ28วันทุ่มเทให้รวยเนี่ยถ้าคุณทิ้งอดีตได้อะอนาคตคุณนะโคตรสดใสโคตรชัยแรงเลยระหว่างนี้ค่ะคุณนกจะส่องแต่คนสำเร็จค่ะ ไม่ดูคนแบบมูหมากาไก่อะไม่ดูคนคิดลบไม่ดูขาลบๆไม่ นะใครจะนินทาใครจะอิจฉาใครจะว่ายังไงช่างแม่งช่างแม่ง ใครจะนินทากูเหรอไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็โดนคนนินทาไม่เป็นไรไม่เคยสนใจไม่เคย worry ค่ะไม่มีอิทธิพลต่อหัวใจคุณนกค่ะไปต่อเดินหน้า let it go อย่างเดียวค่ะเป้าหมายกูชัดเจนเรามีหน้าที่สร้างความสุขค่ะระหว่างทางกูแม่งโคตรสุขโคตรสุขโคตรสุข อย่างวันนี้คุณนกก็มีโอ้โหตื่นเต้นมากเลยวันนี้ตื่นเช้าขึ้นมาตื่นเต้นมากนะคะตื่นเช้าขึ้นมานะนั่งสมาธินะคะขอบคุณร่างกายขอบคุณทุกสรรพสิ่ง มาโพสต์สิ่งดีๆหน้า Facebook มาให้อาหารสมองให้กับผู้คนบนโลกใบนี้โยนเหรียญทองให้กับผู้คนบนโลกใบนี้แล้วก็มาออกกำลังกายให้ตัวเองสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็กินอาหารเช้าดีๆกินอาหารเสริมดีๆค่ะแล้วก็พูดโปรแกรมตัวเองดีๆทำตัวเองให้สวยให้ออร่าให้หน้าใสทำตัวเองให้เด็กลงน่ะคือถ้าเรารักตัวเองพลังมันจะมาค่ะแล้วเราก็ออกมาแบ่งปันนะทำในสิ่งที่เรารักอะทำในสิ่งที่เราชอบอะทำด้วยความรักทำด้วยความสุขทำด้วยความสนุกสนานนะคะไม่ได้มีแบบกดดันหรือไม่ได้มีแบบซีเรียสไม่ได้แบบไม่ได้ไม่เหนื่อยอะไรเลยรู้สึกว่าดีใจรู้สึกแบบ รู้สึกมันตื่นเต้นเข้าใจไหมเข้าใจคำว่าตื่นเต้นไหม ตื่นเต้นนั่งสมาธิก็ยังตื่นเต้นเลยค่ะรู้สึกโอ้กูอยากนั่งกูอยากนั่งคือการนั่งสมาธิเนี่ยมันคือการนั่งขอบคุณจักรวาลคุณนกจะชอบนั่งสมาธิมัน พ่อจักรวาลด้วยอ่ะคุณนกก็จะตื่นเต้นทุกครั้งเนี่ยเวลาที่แบบไปท่องเที่ยวเราก็ไม่จำเป็นต้องท่องเที่ยวในวันหยุดนักขัตฤกษ์แล้วทุกวันนี้นะคะคุณนกเป็นอิสระก็ท่องเที่ยวได้ทุกเวลาเลย เขาใหญ่นะคะเขาใหญ่ตอนนี้ปักหมุดไปที่เขาใหญ่นะคะจะไปท่องเที่ยว ห้องวิลล่านี่ค่ะที่แบบไม่ใช่วันธรรมดาก็ราคาแค่หมื่นสองหมื่นอะไรประมาณนี้เราก็ปักหมุดแต่ถ้าในช่วงเทศกาลราคาก็จะสูงเห็นไหมเราแบบไปเที่ยวได้ทุกที่โดยที่แบบไม่ต้องรอแบบวันหยุดอะไรอีกแล้วอ่ะก็ไปเที่ยวได้ตลอดอะนะเขาเรียกว่า passive life เนี่ย passive life นะคะคุณนกก็ตามหา passive life มาตลอดทั้งชีวิตนะก็เจอแล้วเนี่ย passive life นี่ค่ะ TSW กับครูสิตาจากนั้นมาคุณนกก็ลงมือทำแม่งสุดตีนเลยค่ะ นะลงทุนด้วยความสุขจริงๆค่ะลงทุนด้วยความรักค่ะรักในสิ่งที่ทำทำในสิ่งที่รักนะถ้าเรารักในสิ่งที่ทำเราจะไม่เหน็ดไม่เหนื่อยเลยอ่ะเราจะตื่นเต้นแม่งเอ้ยกูตื่นเต้นนะกูอยากมันจะรู้สึกแบบ alert มันจะรู้สึกแบบพัฒนาได้อีกอ่ะได้อีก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 เราพัฒนาได้อีกนะเรียนแล้วก็ลงมือทำค่ะเราไม่ได้เรียนแล้วก็นั่งรอไม่ได้มาปากดีไปในวันๆแต่เรามีผลลัพธ์นะคะอะไรก็แล้วแต่ที่เรามีความเชื่อด้านดีชีวิตเราเปลี่ยนแน่นอนคุณนกเชื่อในจักรวาลนะคะเชื่อในตัวเองค่ะแล้วก็เชื่อมั่นในครูบาอาจารย์ที่คุณนกเคารพนับถือค่ะคุณนกเริ่มต้นจากการเปลี่ยนอารมณ์และความรู้สึกของตัวเองก่อน อย่างแรกเลยอะจากแต่ก่อนคนคิดลบเหมือนกันนะคิดลบโมโหง่ายเหมือนจะมีความสุขแต่ก็เครียดเหมือนกันนะมีความทุกข์มาก่อน เครียดง่ายนะคะเก็บกดมาก่อนเนี่ยเอาคำพูดคนอื่นมาคิดจนตัวเองนะคะนอนไม่หลับในอดีตนะแล้วก็เปลี่ยนใหม่ทิ้งกระจาดเทใหม่นะเป็นคนใหม่ในร่างเดิมคุณนกเริ่มต้นจากการดู21วันมหากาพย์21วันของครูสิตาค่ะคุณนกได้ชีวิตใหม่นะคะได้สันดานใหม่21วันเราจะเปลี่ยนสันดานใหม่คุณนกเริ่มต้นจากการดูคลิปครูสิตาค่ะพอได้สันดานใหม่คุณนกนะคะลุยเลยค่ะเรียนคอร์สแคมป์สัมมนายิ่งเรียนก็ยิ่งรวยจริงๆนะคะคุณนกเสกทุกสิ่งทุกอย่างได้มาเพราะจากการที่คุณนกเรียนนะคะแล้วก็เสกเป็นสายเสกนะทุกอย่างได้มาคือเสกเอาหมดเลยค่ะจริงๆเพราะเราเรียนกับคนสำเร็จครูสิตาคือคนที่สำเร็จโคตรไวค่ะโคตรไวระหว่างที่เราจะไปเดินหน้าเนี่ยระหว่างที่เราแบบทิ้งอดีตหมดแล้วเนอะทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างทิ้งอดีตทิ้งคนเก่าๆทิ้ง สิ่งที่มันไม่ดีละเราเป็นคนใหม่บอกตัวเองว่าฉันคือคนใหม่ฉันคือคนใหม่ฉันคือคนใหม่ ฉันเสกสร้างเนรมิตชีวิตฉันเองได้ชีวิตฉันมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับฉันเยอะแยะมากมายตื่นเต้นด้านดีตลอดเวลาค่ะ ระหว่างนั้นเรามีหน้าที่โปรแกรมตัวเองด้านดีมีหน้าที่เพิ่มเติมความสุขค่ะเร่งความสุขเร่งความเบิกบาน ทุกอย่างมันเป็นไปได้มันง่ายมันเป็นไปได้ค่ะอุ้ยผู้นำหลักล้านเหรออุ้ยอาทิตย์เดียวก็ได้แล้วง่ายจริงมันมีคนทำได้แล้วไงเราก็ทำได้เช่นเดียวกันเห็นไหมเราก็เก่งเหมือนกันเราต้องหาเหตุผลด้านดีนะคะมาสนับสนุนเราอย่าให้พระเจ้าของเราเล็กอย่าให้พระเจ้าของเราดูเล็กเราต้องรู้สึกว่า มันก็ทำได้เหมือนกันโอเคไหมพลังมันต้องลุกโชนในตัวพลังมันต้องออกแบบ ออกมากๆอ่ะพลังมันอยู่ในตัวเราคุณจงใช้พลังพระเจ้าหรือว่า God พระเจ้า God power อ่ะให้มันแบบว่าลุกมากๆอ่ะแล้วคุณจะโหคุณตื่นเต้นคุณจะดึงดูดได้ทุกอย่างนั่นแหละนี่คะ ให้แบบหาเหตุผลด้านดีอ่ะมาสนับสนุนเราอย่าคิดว่ามันจะได้หรือวะมันจะเป็นไปได้หรือวะไม่ นะอย่า หย่อนกับการที่จะทำความดีอ่ะเรากำลังทำในสิ่งที่ดีบอกว่าเอ้ยฉันมาถูกทางแล้วเนี่ยสิ่งที่ฉันเนี่ยปรารถนาฉันมาถูกทางแล้วขอบคุณตัวเองบ่อยๆค่ะชื่นชมชมเชียร์ตัวเองบ่อยๆนะชมคนอื่นนะเห็นคนอุ้ยทำไมเธอสวยขึ้นจังเลยจับถูกอย่าไปจับผิดอย่าเป็นนักจับผิดหลายคนจับผิดอุ้ยเดี๋ยวนี้นะแต่งหน้าแบบจัดมากเลยอุ้ยทำทรงผมนี้ไม่ค่อยสวยเลยอุ้ยใส่ชุดนี้แล้วแบบดูอ้วนอะไรเงี้ยนักจับผิดพวกเนี้ยไม่ค่อยมีผลลัพธ์หรอกค่ะชีวิตไม่ได้ดีขึ้นเลยนะคะฉะนั้นจงเป็นนักชื่นชมมองทุกอย่างให้เป็นสีชมพูค่ะมองทุกอย่างให้เบิกบานโอ้ยอันนี้ก็น่ารักอันนี้ก็เด็กอันนี้ก็สวยอันนี้ก็รวย อุ้ยยินดีกับคนรวยยินดีอุ้ยเคยมีเธอยินดีกับทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้โอเคไหมคะนักจับผิดเนี่ยมันไม่ทำให้ชีวิตดีขึ้นเลยนะคะ <laughs> ฉะนั้นจงเบิกบานตื่นเต้นมาริกรีนะคะกับสิ่งใหม่ๆที่มันกำลังจะเกิดขึ้นกับเราอย่างคุณนกนะตื่นเต้นตึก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 หัวใจมันเต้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 นแรงมากๆเลยนะมันแทบจะทะลุทะลักทะลวงทะลวงออกมาข้างนอกมันตื่นเต้นกับ กับสิ่งใหม่ๆอ่ะตื่นเต้นกับอนาคตใหม่ตื่นเต้นกับ มากมายอ่ะของขวัญนะคะกับจักรวาลที่คุณนกได้รับนะคะแล้วมันก็ได้อีกนะคะจักรวาลไม่เคยสิ้นสุดนะคะไม่มีสิ้นสุดนะคะมันเป็น infinity นะคะเรารู้พลังจักรวาล ถ้าคุณผ่านอดีตนะคะทิ้งอดีตนะอย่าไปกำถั่วอย่าไปเป็นลิงกำถั่วเข้าใจคำว่าลิงกำถั่วไหมเรื่องราวทุกๆก็ลบให้ไวก็แบนะแบเมื่อคุณกำมันก็ทุกข์ไงถ้าคุณแบแม่งมันก็สะอาดสะอาดนะมันก็แบบสบายไงคะลูกเมื่อไหร่ที่เรากำอยู่ไงมันก็เป็นลิงกำถั่วเรื่องราวทุกๆทิ้งให้ไวโอเคไหมอย่าคิดลบนานเกิน17วินาทีนะคะไม่งั้นจักรวาลทำงานแทนคุณ2ล้านชั่วโมงไม่เอานะคะไม่เอาจักรวาลนะคะทำงานผ่านอารมณ์และก็ความรู้สึกนะคะทำงานเร็วมากเพราะกฎแรงดึงดูดเนี่ยเขาทำงานอยู่ตลอดเวลาเราอยู่บนโลกใบนี้เราไม่ได้อยู่บนดาวอังคารเรามีกฎแรงดึงดูดปกครองเราอยู่เราคิดลบเราได้ลบนะเร็วมากเลยเรื่องลบเนี่ยเรื่องลบจะมาเร็วเพราะมนุษย์ปลูกฝังเรื่องราวลบๆมากกว่าเรื่องบวกนั่นเอง มันก็เลยมีอิทธิพลต่อเรื่องลบง่ายมากฉะนั้นง่ายมากๆกับเช่นคุณลองตื่นเต้นด้านลบสิอุ้ยเงินกูจะหายไหมวะอุ้ยรถกูจะเสียไหมวะอุ้ยผัวกูจะมีเมียน้อยไหมเกิดขึ้นเร็วเพราะเราฝึกมาลบฝึกมาเป็นหมื่นๆล้านปีแล้วฝึกลบตั้งแต่เกิดโอเคไหมเราเพิ่งมาฝึกบวกไม่กี่ปีเองฉะนั้นคุณต้องฝึกให้มากๆค่ะฝึกเลี้ยงจิตใต้สำนึกคุณพูดกับจิตใต้สำนึกคุณบ่อยๆโอ้ยตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยช่วงเช้าๆเนี้ยเปิดเพลงเต้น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 เบิกบานค่ะพูดกับตัวเองด้านดีค่ะไปส่องกระจกหน้ากระจกไปพูดกับตัวเองว่าฉันนั้นสวยนะเนี่ย ถ้ากลัวเพื่อนได้ยินค่ะก็ละลิกละลีนี่วะเนี่ยอารมณ์เนี่ย สวยสวยสวยอยู่อย่างเงี้ยชมตัวเองหน้ากระจกพลังมันจะมาแล้วคุณจะมีพลังแล้วคุณจะสดชื่นน่ะคุณจะ alert alert นะคะคุณจะแบบมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นถ้าคุณอารมณ์ดี24ชั่วโมงชีวิตคุณจะเปลี่ยนถ้าคุณเบิกบานนะคะมีความสุขแล้วก็เบิกบานแบบเต้นเต้นเต้นปาฏิหาริย์เกิดขึ้นอย่างแน่นอนค่ะเพราะเราไม่ได้คาดหวังไม่ได้รอคอยเรารู้สึกว่ามันสนุกมันเบิกบานนะคะเบิกบานก็คือเบิกบานเนาะไม่ต้องสงสัยว่าเบิกบานต้องทำยังไงเข้าครูหนูมีเรื่องทุกข์ๆอยู่เนี่ยหนูต้องทำยังไงมึงก็ช่างแม่งไปก่อนมึงก็วางไปก่อนมึงก็แบสิมึงก็จะโล่งโปร่งสบายโอเคไหมเรื่องทุกข์ๆนะ ปล่อยให้ไวเรื่องสุขๆกอดไว้ให้แน่นๆลูกโอเคเนาะอย่าเป็นลิงกำถั่วนะคะ นะคะตื่นเต้นให้มากๆเบิกบานด้านดีเบิกบานเนี่ยมันจะทำให้เราแบบโชคดีอะความโชคดีนะกินความเบิกบานเป็นอาหารถ้าคุณอยากเลี้ยงความโชคดีให้มันพองโตให้มันใหญ่อะคุณก็ต้องกินความเบิกบานเป็นอาหารจักรวาลกินความสุขเป็นอาหารถ้าคุณอยากให้จักรวาลรับใช้คุณคุณจงมีความสุขค่ะเอาความสุขไปเลี้ยงจักรวาลสิคะเนี่ยง่ายจริงๆคุณนกไม่ได้ทำอะไรเยอะเลยคุณนกแค่ยิ้ม <laughs> มีความสุขเบิกบาน นะคะอารมณ์ดี จินตนาการด้านดีจักรวาลก็ส่งความมั่งคั่งมาให้อย่างง่ายๆสบายๆมันไม่ใช่เรื่องยากเลยนะการเปลี่ยนชีวิตเนี่ย ถ้าคุณบอกว่าอุ้ยเหนื่อยจังเลยค่ะครูรู้สึกแบบไม่มีเวลาเลยหนูก็ทำงานประจำน่ะหนูจะเอาเวลาที่ไหนไปโปรแกรมเหมือนครูคะเนี่ยเพื่อนร่วมงานหนูเขาก็หาว่าหนูบ้าหัวหน้าก็บอกว่าหนูเนี่ยไม่ทำงานหัวหน้าก็บอกว่าหนูเนี่ยเล่นแต่โทรศัพท์ถ้าคุณนะคะมีข้ออ้างข้อแม้ข้อแตกให้กับความสำเร็จ คุณก็จะไม่สำเร็จ ถ้าคุณยังมีเงื่อนไขแบบนี้อยู่คุณก็จะไม่พบทางออกทางสว่างหรอกทุกคนเขาก็เจอกันหมดแหละแต่ทุกคนเขาเนี่ยค่ะมีเวลาจัดสรรมีชั่วโมงเศรษฐีทุกคนเขาอย่างคุณนกก็เจอไงแต่คุณนกก็แบบ นะเขาเรียกว่าอะไรหาเวลาที่มันเป็นชั่วโมงของเราอะชั่วโมงเศรษฐีนะอัดสมาธินะคะเร่งนั่งสมาธินะคะมีความสุขนะคะเร่งความสุขเร่งความเบิกบานให้กับตัวเองนะคะเสพเรื่องราวดีๆอันไหนที่มันทุกข์ๆแล้วก็เราก็ไม่ทุกข์กับเขาไงเราก็มาวางเฉยให้มันได้ไงวางเฉยกับเรื่องทุกข์ๆให้เป็นโอเคไหมคุณคือผู้เลือกคุณไม่ใช่ผู้ถูกเลือกเนี่ยมันคือชีวิตของคุณเราคือเจ้าชีวิตของเราเองคุณคือกำหนดคุณคือคนกำหนดมันค่ะไม่มีใครมากำหนดให้คุณถ้าคุณให้คนอื่นมากำหนดคุณก็แค่ รับชะตากรรมที่มันเกิดขึ้นก็แค่นั้นแต่คุณนกไม่ค่ะฉันคือผู้กำหนดชะตาชีวิตของฉันเองได้ ฉันคือพระเจ้าในร่างมนุษย์ฉันเก่งเหนือมนุษย์ทุกอย่างค่ะที่คุณนกพูดค่ะมันเป็นจริงหมดอะไรที่เราโปรแกรมค่ะมันเป็นจริงมันเกิดขึ้นจริงเราเสร็จสมในอารมณ์มันหมดแล้วค่ะโอ๊ยบ้านเดี่ยวเราฉันได้มาเรียบร้อยแล้วโอ๊ยคฤหาสน์โอ๊ยแค่หลับตาก็ได้แล้วเหรอเนี่ยโอ๊ยเงินเหรอโอ๊ยมากมายเหลือเฟือใช้เท่าไหร่ก็ไม่มีวันหมดนะเงินเก่ายังไม่ได้ใช้เงินใหม่มาอีกแล้วเหรอชีวิตดีดีค่ะทำอะไรก็มีความสุขมีแต่คนเข้ามาสนับสนุนนะแค่คิดก็ได้แล้วเหรอเนี่ยอยากได้อะไรอยากไปไหนก็ได้ไปหมดเลยมีแต่คนสนับสนุนทั่วโลกเลยเห็นไหมคุณนกนะเป็นจิตของผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่จึงเป็นผู้รับที่ยอดเยี่ยมฉะนั้นถ้าคุณอยากสำเร็จง่ายๆสบายๆให้มากๆค่ะให้ในวันนี้เริ่มต้นจากการยิ้มให้กับตัวเองยิ้มให้กับผู้อื่นชื่นชมยินดีกับคนอื่นให้ได้ก่อนบอกต่อเรื่องราวดีๆแชร์คลิปดีๆให้กับโลกใบนี้นะแชร์ไปอย่าไปแชร์ข่าวลบอย่าไปแชร์เรื่องลบๆนะเลิกให้หมดตื่นเช้าขึ้นมาพูดดีๆกับตัวเอง นะแนะนำสิ่งดีๆให้กับผู้อื่นนะแค่เรายิ้มให้กับผู้อื่นเนี่ยผู้อื่นที่เห็นเรายิ้มเนี่ยเขาก็มีความสุขแล้วค่ะนี่แหละคือการให้โอเคไหมลองให้ตัวเองได้มีความสุขให้ตัวเองได้แบบกินอิ่มกินอิ่มนอนหลับนะวันนี้คุณกินข้าวเช้าหรือยังคุณแบบว่ากินอาหารเสริมหรือยังคุณอาบน้ำคุณแต่งตัวคุณพูดดีๆกับตัวเองหรือยังเนี่ยคือการให้ตัวเองก่อนพอเราแบบมีความสุขแล้วเนี่ยเราก็จะแบ่งปันความสุขให้กับผู้อื่นได้ไงคะที่ผ่านมาเราไม่เคยรู้ว่าเฮ้ยต้องให้แบบไหนบางคนให้คนอื่นก่อนแต่ตัวเองเนี่ย ไม่มีพลังเลยไม่เคยให้ตัวเองเลยอยากแต่งตัวสวยๆแต่ก็ไม่เคยทำอยากจะแบบทาลิปเกิดก็ไม่เคยทาเพราะคุณไม่ได้ให้ตัวเองแล้วคุณหวังว่าคุณจะดึงดูดได้หวังว่าคุณจะเปลี่ยนชีวิตไม่นะคะต้องเริ่มต้นจากการให้ตัวเองก่อนนะคะให้ตัวเองได้มีความสุขก่อนให้ตัวเองได้กินอิ่มนอนหลับ ว่ายน้ำไม่เป็นเนี่ยจะไปช่วยคนอื่นว่ายน้ำเนี่ยจมนะ <laughs> จมไปพร้อมกันเลยฉะนั้นเราต้องว่ายน้ำเป็นก่อนเราต้องมีความสุขให้ได้ก่อนพอเรามีความสุขให้ได้แล้วเนี่ยเราก็จะแบ่งปันความสุขให้กับผู้คนค่ะโอเคไหมความสุขคือประตูบานแรกของความสำเร็จทุกๆด้านของชีวิตนะคะถ้าวันนี้หลายคนนะไม่มีความสุขเลยหาเงินหาเงินอย่างเดียวเงินที่ได้มาก็จะเอาไปรักษาสุขภาพตัวเองนั่นแหละเงินที่ได้มาก็ต้องมีทางต้องจ่ายเงินออกไปหลายคนรวยมากเลยแต่สุขภาพก็ไม่ดีเห็นไหมมันไม่ได้มั่งคั่งไงเพราะคุณไม่เริ่มต้นจากความสุขครูสิตานะคะเป็นผู้สำเร็จทั้ง6ด้านของชีวิตการเงินการงานความรักสุขภาพความสุขด้านจิตใจและการแบ่งปันคืนสู่สังคมครูสิตามั่งคั่งทั้ง6ด้านของชีวิตเริ่มต้นเนี่ยจากการที่มีความสุขพอวงล้อแห่งชีวิตมันสมดุลความสุขมันได้แล้วเนี่ยครูจะดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาอย่างง่ายๆสบายๆเห็นไหมชีวิตก็เลยสำเร็จเร็วค่ะโอเคถ้าเราเริ่มต้นจาก ที่ไม่ใช่ความสุขอ่ะเราก็จะแบบรู้สึกเหนื่อยรู้สึกแบบไม่มีความสุขอ่ะคุณก็จะรู้สึกไม่มั่งคั่งนะคุณจะรู้สึกว่าคุณขาดสิ่งนั้นสิ่งนี้อยู่ฉะนั้นเริ่มต้นจากการที่มีความสุขก่อนสุขให้ได้ก่อนครูขามีคนถามคุณนกเยอะมากว่าอยากรวยเลยค่ะอยากขายของดีเริ่มต้นอย่างไรก็เริ่มต้นจากการที่สุขก่อนอย่าเพิ่งอยากยิ่งอยากก็ยิ่งขาดแคลนค่ะเริ่มต้นจากการที่มีความสุขให้ได้ก่อนนะคะพอเราสุขอิ่มเต็มแล้วเนี่ยเราก็จะสามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความสุขแล้วมันก็จะมาเองเพราะความสุขมันคือตัวดึงดูดเรื่องราวดีๆเข้ามานั่นเองโอเคไหมคะคลิปนี้คลิปสั้นนะคะขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์คุณนกนะมีธุระนะคะที่ต้องแบบไปท่องเที่ยวแล้วก็ไปทำธุระนิดนึงขอบพระคุณที่ทุกคนนะคะกดติดตามนะคะทุกช่องทางเลย YouTube ด้วยนะขอบคุณช่อง YouTube ด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ กดติดตามเพจนี้ด้วยนะสอนสร้างรวยด้วยกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดนะคะโดยครูนกสวยปาฏิหาริย์แห่งชีวิตไปแล้วสวัสดีค่ะ ไปใช้ชีวิตกัน Love you <laughs> ไปใช้ชีวิตกันอนาคตใหม่ใช้ไรมากค่ะ